จีนกำลังฟื้นตัวจริงๆ หรือเป็นเพียงภาพมายา เมื่อแบรนด์ตะวันตกหลายแห่งเริ่มเห็นยอดขายพุ่งกระฉูด นี่คือคำถามที่หลายคนกำลังถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้ เพราะหลังจากที่เศรษฐกิจจีนซบเซาไปนานจากผลกระทบต่างๆ เช่นการแพร่ระบาดของโควิด -19 และปัญหาทางเศรษฐกิจอื่นๆ ผู้บริหารบริษัทชาติตะวันตกเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณบวกจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคชาวจีน แต่คำถามก็คือมันจะยั่งยืนหรือแค่ชั่วคราว มาดูกันว่าข้อมูลล่าสุดบอกอะไร และทำไมบางคนถึงคิดว่ามันอาจเป็นแค่การฟื้นตัวชั่วขณะเท่านั้น ก่อนอื่นเรามารีวิวข้อมูลพื้นฐานกันก่อนผู้บริหารระดับสูงของบริษัทใหญ่จากตะวันตกที่ทำธุรกิจในจีนกำลังพูดถึง สัญญาณการฟื้นตัวของการจับจ่ายใช้สอยในตลาดจีน ซึ่งเคยซบเซาะไปนานมากแม้ว่าภาพรวมจะยังต้องระมัดระวังก็ตามสเตฟาน เดลาฟาวรี CEO ของ Estée Lauder ได้พูดคุยกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กโดยกล่าวว่า ตอนนี้เริ่มมีแรงขับเคลื่อนบางอย่างตลาดเริ่มกลับมาคึกคักขึ้นอีกครั้ง เขาได้เดินทางไปจีนถึง 3 ครั้งในปีนี้ เพื่อดูแลหน่วยธุรกิจสำคัญที่ขายแบรนด์หรูหราเช่นลาแม ทอมฟอร์ดบิวตี้และลิลและโบนอก จากนี้เขายังเพิ่มการใช้ศูนย์วิจัยในเซี่ยงไฮ้และขยายร้านค้าแบบ pop-up ในไหหนาน ซึ่งตอนนี้มีผู้เข้าชมมากกว่าช่วงก่อนโควิดเสียอีก เขาเน้นว่ายังต้องระมัดระวังและไม่กล้าบอกว่าตลาดจีนฟื้นตัวเต็มรูปแบบแล้ว ในอีกไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาบริษัทจากอเมริกาเหนือและยุโรปหลายแห่งก็เริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีในจีนยกตัวอย่างเช่นยอดขายของ Estée Lauder เพิ่มขึ้น 9% ในไตรมาสล่าสุดขณะที่ L'Oréal เติบโต 3%ด้าน LVMH บอกว่าจีนเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของการเติบโตในเอเชีย โดยเฉพาะในกลุ่มแฟชั่นและเครื่องหนัง Adidas มียอดขายเพิ่มขึ้นในระดับเลข 2 หลักและ Crocs พุ่งสูงถึง 20%หรือมากกว่านั้น แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและมีข้อถกเถียง บทวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กชี้ว่าการเติบโตเหล่านี้บางส่วนมาจากฐานตัวเลขปีที่แล้วที่ต่ำมาก เพราะเศรษฐกิจจีนเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อต่ำที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษ 1970 ซึ่งหมายถึงว่าการเติบโตอาจดูดี เพราะจุดเริ่มต้นต่ำไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจแข็งแรงจริงๆ นอกจากนี้วิกฤตในตลาดอสังหาริมทรัพย์ยังคงเป็นตัวฉุดรั้งความเชื่อมั่นและการใช้จ่ายเพราะหลังจากมาตรการกระตุ้นของรัฐบาลเริ่มลดผลกระทบแบรนด์หรูและแบรนด์ทั่วไปในจีนต่างประสบปัญหายอดขายตกต่ำในหลายสินค้าตั้งแต่น้ำหอมแล ครีมบำรุงผิวไปจนถึงกระเป๋าและเบียร์การแข่งขันเรื่องราคาและโปรโมชั่นก็รุนแรงขึ้นมาก แม้ว่าทางรัฐบาลจะเรียกร้องให้หยุดการแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมแต่ก็ยังคงดำเนินต่อไป ทางการจีนในปักกิ่งประกาศแผนกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศในอีก 5 ปีข้างหน้า เพื่อลดการพึ่งพาการส่งออก แต่ภารกิจนี้ดูท้าทาย เพราะตลาดแรงงานยังไม่แน่นอนและวิกฤตอสังหาก็ไม่คลี่คลายมิเชลเชงหัวหน้าทีมวิจัยผู้บริโภคเอเชียของโกลด์แมนแซกกล่าวว่ายังต้องจับตาว่าการฟื้นตัวนี้จะยั่งยืนไหม เพราะความมั่งคั่งและความเชื่อมั่นของชาวจีนยังผูกติดกับอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนแอมาก แม้ว่าผู้บริหารบริษัทใหญ่หลายคนจะมองตลาดจีนในแง่ดี แต่พวกเขายังเตือนว่าการฟื้นตัวที่ยั่งยืนยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเซซิล คาบานี CFO ของ LVMH บอกนักลงทุนในตุลาคมว่าแบรนด์ในเครือเช่นลุยส์วิตทอนที่เพิ่งเปิด flagship store ใหญ่ในเซี่ยงไฮ้ มีร้านอาหารและนิทรรศการศิลปะด้วยกำลังฟื้นตัวแข็งแกร่งแต่ตลาดจีนโดยรวมยังต้องใช้เวลาอีกหน่อยกว่าจะกลับมาเต็มที่สำหรับ Adidas บิยอนกูนเดน CEO พอใจกับทิศทางธุรกิจโดยเฉพาะรองเท้าบาสเกตบอลที่ฮิตขึ้นด้านนิโคล่าฮิโรนิมุส CEO ของ L'Oréal เตือนนักลงทุนไม่ให้ ตื่นเต้นเกินไปแม้จะเห็นสัญญาณความเชื่อมั่นที่ดีขึ้นเล็กน้อยและยอดขายเติบโตในหลายช่องทางโดยเฉพาะกลุ่มสินค้าหรูหราเขาสรุปว่าผมยังระวังตลาดจีนเสมอแต่โดยรวมมันกำลังไปในทางที่ดี และนี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาดไปการฟื้นตัวที่เราเห็นอาจเป็นเพียงการกลับมาจากจุดต่ำสุดไม่ใช่การเติบโตที่แท้จริงบางคนอาจโต้แย้งว่าทางรัฐบาลจีนกำลังพยายามสร้างภาพลวงตาเพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาติแต่ในทางตรงกันข้ามคนอื่นๆเชื่อว่าการกระตุ้นภายในประเทศอาจนำไปสู่วิกฤตใหม่ถ้าปัญหาอสังหาไม่ได้รับการแก้ไขคุณคิดอย่างไร จีนกำลังฟื้นตัวจริงๆหรือแค่ภาพมายาที่รัฐบาลสร้างขึ้นมาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราชอบฟังมุมมองที่แตกต่างเพื่อให้การสนทนาเพิ่มเติม